ทีนี้ถ้า มีคำถามว่า จักรวาลมีสิ้นสุดไหม นะ ดวงดาวแตกดวงดาวใหญ่แตกสลายไปสองดวงดาวแล้ว อันนี้ก็ ถ้าเป็นของอาจารย์ก็ตัดจบไว้เพียงแค่นี้ อันนี้ยกของพ่อใหญ่มาบ้าง ไปดูในจุลนีสูตร นั่นแหละ โลกมีเท่าไหร่จักรวาลมีเท่าไหร่ นี่ลูก นะโลกและจักรวาลก็ต้องมีวันแตกสลายแล้วก็พระสูตรอื่นๆที่พ่วงอยู่ลูกอาจารย์จำไม่ได้ พระเจ้าบอกจะเกิดอาทิตย์จะเกิดดวงอาทิตย์ในเจ็ดดวง นะเกิดเจ็ดดวงขึ้นแล้วโลกเนี่ยจะร้อนแรงมาก นะแล้วก็แตกดับไปแตกดับไปแตกดับไป เนี่ยแต่ว่านี้อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มโซนนี้ เนี่ยแค่อยู่ในกลุ่มโซนแสนจักรวาลหมื่นจักรวาลแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มโซนจักรวาลอื่นก็ยังมีอยู่อีก เนี่ยลูก ก็หมายความว่าถ้า คำตัดนี้ก็หมายถึงว่า โลกเนี่ยมีที่สุดของมันทุกสิ่งทุกอย่างมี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 การสิ้นสุด เนี่ยไม่ต้องถามว่าใครสร้างไว้ นะเพราะคำถามนั้นคิดไปก็ไม่เกิดประโยชน์ มีแต่ยึดใช่ยึดจริงพระเจ้าสร้างไว้ไหม แล้วเราก็ไม่ต้องไปถกไปเถียง คิดไปก็คิดไม่ออกเพราะเราไม่ได้เจออยู่ในเหตุการณ์จริงๆ เนี่ยไม่ต้องไปยึดใช่ไม่ต้องไปยึดจริง ไม่ว่ามันจะเป็นสมการอะไรก็ตาม